สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบสาม สามสิบสี่ ครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร พันทิพย์พลาซ่านะครับ เป็นผู้ส่งเข้าประกวด ท่านที่สามนะครับ ที่ผ่านเข้ารอบ ได้แก่ หมายเลข สิบห้า ครับ คุณวรัญญาวราพรครับ พัทยาพาเลสส่งเข้าประกวดครับ คุณวรัญญาวราพรนะครับ อายุ สิบแปด ปี การศึกษาปวชนะครับ ภูมิลำเนาอยู่นนทบุรีครับ สัดส่วนของเธอ สามสิบสี่ ยี่สิบสอง สามสิบห้า สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ พัทยาพาเลสเป็นผู้ส่งเข้าประกวด เราได้สามท่านแล้วนะครับ ทางนู้นตะโกนบอกว่าเบอร์อะไรยิ้มหน่อยนะคะ ครับ ท่านที่สี่ครับที่ผ่านเข้ารอบ ได้แก่ หมายเลข ยี่สิบแปด ครับ คุณวาสิทธีศรีโลฟุ้งนะครับ เบียร์คลอสเตอร์เป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับ คุณวาสิทธีศรีโลฟุ้งนะครับ อายุ สิบแปด ปี การศึกษาเทคนิคนะครับ ภูมิลำเนาอยู่กำแพงเพชร สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบสอง สามสิบห้า นะครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตร เบียร์คลอสเตอร์เป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับ และท่านสุดท้ายครับ ที่ผ่านเข้ารอบ ห้า คนจาก สิบห้า คนนะครับ ผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะเป็นนางสาวไทยประจำปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ท่านหนึ่งเหมือนกันนะครับ ได้แก่หมายเลข ยี่สิบเก้า ครับ คุณปทุมทิพย์สังทะครับ อายุ สิบเก้า ปี การศึกษามศห้า นะครับ ภูมิลำเนาจากจังหวัดพะเยา สัดส่วน สามสิบห้า ยี่สิบสาม สามสิบห้า นะครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร แม่โขงเป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับ ท่านผู้มีเกียรติครับ ที่ยืนอยู่ข้างหน้าท่านนี้คือสาวงาม ห้า ท่าน ที่ท่านหนึ่งจะต้องเป็นนางสาวไทยในคืนนี้นะครับ คนที่ ยี่สิบสอง ของประเทศไทยครับ
จับใจเมื่อยามได้ชม สมดังคำโจทย์จัน เพราะเธอนั้นงามเกินกว่าใคร เกียรติขจรล่ำลือ ชื่อเสียงเธอกว้างไกล เด่นเฉิดฉายด้วยความงดงามของหญิงไทย เปี่ยมไปด้วยความศรัทธา รู้คุณค่าแห่งเธอ เพราะตัวเธอคือกุลสตรี กิริยาน่าชม เหมาะสมในท่วงที สิ่งเหล่านี้ล้วนมีอยู่ในเธอ เธอเปรียบเสมือนเดือนในหมู่ดาว เป็นทอแสงพราวอยู่บนฟ้า ทุกลีลาทุกท่าทางทุกทุกอย่าง ของเธอ เธอ เปรียบเสมือนเดือนในหมู่ดาว เป็นทอแสงพราวอยู่บนฟ้า ทุกลีลาทุกท่าทางทุกทุกอย่าง ของเธอ เปี่ยมไปด้วยความศรัทธา รู้คุณค่าแห่งเธอ เพราะตัวเธอคือกุลสตรี กิริยาน่าชม เหมาะสมในท่วงที สิ่งเหล่านี้ล้วนมีอยู่ในเธอ เธอ เปรียบเสมือนเดือนในหมู่ดาว เป็นทอแสงพราวอยู่บนฟ้า ทุกลีลาทุกท่าทางทุกทุกอย่า ของเธอ เธอ เปรียบเสมือนเดือนในหมู่ดาว เป็นทอแสงพราวอยู่บนฟ้า ทุกลีลาทุกท่าทางทุกทุกอย่าง ไม่มี ใคร
ครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ สาวงามทั้งห้าท่าน ก็ เข้ามายืนอย่างใกล้ชิดเลยนะครับกับท่านคณะกรรมการเพื่อที่จะให้ท่านคณะกรรมการ ได้พิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะครับถึงความงามของเธอ เพื่อที่จะเลือก หนึ่งในห้านี้ สำหรับตำแหน่งนางสาวไทยปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดครับ เพื่อที่จะให้ท่านกรรมการ ได้ รู้จักกับ นางงามทั้งห้าท่าน มากขึ้นกว่านี้อีกสักนิดนะครับ ผมอยากจะคุยกับนางงามทั้งห้าท่านสักเล็กน้อยครับ ท่านแรกผมขอเชิญคุณ สาวินีปการนังครับขอเชิญทางนี้เลยครับ สวัสดีครับ คุณสาวินีแนะนำตัวกับท่านผู้มีเกียรติและท่านกรรมการหน่อยครับ
เอชื่อจริงชื่อสาวินีปกาลนังค่ะ เอไปอยู่ที่เมืองนอก สิบสี่ปีแล้วค่ะ เพิ่งได้โอกาสได้นี่เพิ่งได้เป็นโอกาสแรกที่เอได้กลับมาจากเมือง นอกค่ะ เอดีใจมากเลยค่ะที่ได้ได้เห็นคนไทยมากๆแบบนี้ <laughs> ที่อะไรเอคิดว่ามีคนไทยมากนะคะ แต่ที่นี่โอ้โห เยอะเหลือเกิน เอดีใจมากค่ะ
ครับผมคุณสาวนีบอกว่าอยู่เมืองนอกมาสิบสี่ปีแล้วใช่ไหมครับ ครับตอนนี้เธออายุสิบเก้าก็แสดงว่าเธอไปอยู่เมืองนอกมาตั้งแต่อายุสิบห้านะครับผมอยากจะถามความเห็นคุณ น่าห้าขวบครับขอโทษครับขอโทษครับ ผมค่อนข้างจะสับสนนิดหน่อยนะครับ อ่าคือตื่นเต้นครับตื่นเต้นไปกับคุณสาวินีด้วยผมอยากจะเรียนถามคุณสาวินีสักนิดนะครับว่า คุณสาวินีมีความคิดเห็นยังไงครับถ้าคุณสาวินีจะต้องไปประกวด Miss Universe คือนางงามจักรวาลนะครับถ้าคุณสาวินีได้เป็นนางสาวไทยแล้วจะต้องไปประกวด นางงามจักรวาลเนี่ยคุณสาวินีคิดว่าคนที่รู้ภาษาอังกฤษมากๆเนี่ย จะมีประโยชน์แค่ไหนครับ
จะมีประโยชน์มากเลยค่ะ เพราะถ้าไม่รู้ภาษาอังกฤษ จะพูดกับคนอื่นไม่ได้ค่ะ แล้วก็จะ พูดกับกรรมการไม่ค่อยได้ค่ะเอคิดว่าเป็นข้อสำคัญมากที่สุดเลยค่ะ
ครับแล้วถ้าคุณสาวินีนะครับอยู่ในจอโทรทัศน์ของการประกวด นางงามจักรวาลนะครับคุณสาวินีจะแนะนำตัวเองอย่างไรครับให้เขาทราบถึงประเทศไทยของเราครับ
เอจะเริ่มด้วยการไหว้ไหว้ท่านผู้มีเกียรติ แล้วก็บอกว่าเอมาจาก เมืองไทยที่สวย มากที่สุดค่ะ
ครับท่านผู้มีเกียรติครับคุณสาวนีปการานังนะครับหนึ่งในสาวงามนะครับ ครับท่านที่สองที่ผมอยากจะคุยด้วยนะครับ เพื่อ ท่านกรรมการจะได้รู้จักเธอมากขึ้นนะครับ คุณพิษเพลินพงษ์เจริญครับขอเชิญครับ แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านรู้สึกยินดีและภูมิใจมากที่ท่านมาให้กำลังใจค่ะ เออบ้านเดิมอยู่ที่นครราชสีมานะคะ เรียนอยู่พนิชการพระนคร แค่นี้นะคะ
ครับผมขอถามอะไรนิดนะครับครับคุณพิษเพลินพงษ์เจริญนะครับอยู่นครราชสีมานะครับ มีอะไรดีที่นครราชสีมาครับ
เมืองโบราณค่ะ
มีเมืองโบราณเหรอครับ คุณพิษเพลินมีพี่น้องกี่คนครับ
มีอยู่สี่คนค่ะ
ผมอยากจะถามความเห็นคุณพิษเพลินว่าเวลามีพี่น้องสี่คนเนี่ยแสดงว่าครอบครัวค่อนข้างจะ ใหญ่นะครับ คุณพิษเพลินมีความคิดยังไงครับกับ ครอบครัวที่ใหญ่กับครอบครัวที่เล็กผมหมายถึง จำนวนประชากรของประเทศไทยเนี่ยนะครับว่าถ้าเรามีลูกมากเนี่ยเขาบอกว่าจะยากจนเนี่ยจริงไหมครับ
ไม่จริงเลยค่ะถ้าลูกๆช่วยกันทำมาหากินหรือว่าช่วยพ่อแม่ก็ จะแบบเจริญขึ้นนะคะ
ครับ จะเจริญแน่นอนครับขอบคุณมากครับคุณพิษเพลินพงษ์เจริญครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับอีกท่านหนึ่งนะครับ คุณวรัญญาวราพรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันชื่อวรัญญาวรากรนะคะชื่อเล่นชื่อว่าเล็กค่ะ เป็นคนบ้านเกิดคือนนทบุรีนะคะแต่ว่ามาโตที่กรุงเทพค่ะ
ครับคุณวรัญญาวราพรนะครับ ก็คงจะทราบอยู่แล้วสายสะพายของเธอขวัญใจช่างภาพนะครับสื่อมวลชนพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดอยากจะถามคุณวรัญญาวราพรว่า มีความรู้สึกยังไงครับกับตำแหน่งขวัญใจช่างภาพและสื่อมวลชนครับ
ค่ะก็มีความดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้ ตำแหน่งขวัญใจช่างภาพนะคะต้องขอขอบคุณคณะกรรมการที่ตัดสินช่วยให้เล็กได้ขวัญใจช่างภาพค่ะ
แล้วคุณวรัญญาอยากจะเป็นนางสาวไทยไหมครับ
ค่ะก็อยากนะคะแต่ว่าไม่ทราบว่าจะได้เป็นหรือเปล่า
แล้วถ้าคุณได้เป็นนะครับคุณจะทำอะไรเป็นสิ่งแรกครับ
ถ้าได้เป็นเหรอคะ ก็จะ ช่วยสังคมเท่าที่จะช่วยได้อะค่ะแล้วก็จะเผยแพร่ วัฒนธรรมของไทยว่าสตรีของไทยเนี่ย เป็นสตรีที่เรียบร้อยแล้วก็ สวย แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยครับคุณวรัญญาวราพรครับ ครับ ครับอีกท่านหนึ่งครับ คุณวาสิทธีศรีโลฟุงครับ
สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านคะแล้วก็ คนที่กรุณาให้กำลังใจในที่นี้ด้วยนะคะดิฉันชื่อวาสิทธีศรีโลฟุ้งค่ะมีชื่อเล่นว่ากู้นะคะ แต่ก็ ไม่มีเงินให้กู้หรอกค่ะ นะคะบ้านดิฉันอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะมีน้ำตกที่สวยๆเยอะแยะเลยนะคะ ก็ขอเชิญทุกๆท่านไปเที่ยวได้ค่ะ
ครับคุณวาสิทธีศรีโลฟุ้งนะครับมาจากกำแพงเพชรนะครับ คุณวาสิทธี เล่นกีฬาบ้างไหมครับ
ปกติก็ชอบเล่นอยู่แล้วค่ะ
เล่นกีฬาอะไรครับ
บาสเกตบอลค่ะ
คุณวาสิทธีคิดว่า กีฬานี่มีประโยชน์อย่างไรครับกับผู้หญิง
เอ่อบางครั้งนะคะก็ทำให้มีรูปร่างสัดส่วนที่สวยงามใช่ไหมคะ หวังว่าทุกๆคนก็คงชอบใช่ไหมคะที่จะมีสัดส่วนที่สวยงามนะคะ
ครับแล้วคุณวาสิทธี มีความรู้สึกนึกคิดยังไงครับถึงได้มาประกวดนางสาวไทยครับ
ดิฉันคิดว่านะคะงานประกวดนางสาวไทยนี้เป็นงานที่เราจะต้องคัดเลือก ตัวนางสาวไทยเพื่อไปประกวดนางงามจักรวาลค่ะแล้วก็สาวไทยก็สวยไม่แพ้ยิ่งหย่อนไปกับเมืองต่างประเทศเหมือนกันนะคะ ดิฉันคิดว่า มีความสำคัญมากค่ะเพราะว่า เอ่อไม่มีการประกวดมาสิบกว่าปีแล้วนะคะก็คงครึกครื้นพอสมควรค่ะ
ครับนั่นคือสาเหตุที่คุณวาสิทธีศรีโลฟง มาสมัคร ประกวดนางสาวไทยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าได้ล่ะครับ คุณวาสิทธิจะทำอะไรครับ
ถ้าดิฉันได้นะคะดิฉันอยากจะเผยแพร่วัฒนธรรมของเมืองไทยให้เยอะๆค่ะเพื่อให้ชาวต่างประเทศได้เห็นว่าเอ่อเมืองไทยเรานี่ก็ไม่แพ้ไปกว่าต่างประเทศเหมือนกันค่ะ
ครับขอบพระคุณมากเลยครับคุณวาสิทธีศรีโลฟงครับ ครับและท่านสุดท้ายนะครับอีกท่านหนึ่งคุณปทุมทิพย์ฉันทะครับ
ดิฉันปทุมทิพย์ฉันทะค่ะ เป็นคนจังหวัดพะเยา ดิฉันขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านและท่านผู้มีเกียรติทุกคนที่ให้กำลังใจช่วยเชียร์ขอบคุณค่ะ
ครับคุณปทุมทิพย์ครับ เวลาที่คุณปทุมทิพย์ว่างเนี่ยนะครับคุณปทุมทิพย์ชอบทำอะไรครับ
ชอบฟังเพลงค่ะ
ชอบฟังเพลงเหรอครับแล้วคุณปทุมทิพย์มีความสามารถพิเศษทางด้านไหนหรือเปล่าครับ ทางยิ้มครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับคงมีนะครับแต่แกล้งบอกว่าไม่มีนะครับคุณปทุมทิพย์นะครับ คุณปทุมทิพย์มีความรู้สึกยังไงครับกับตำแหน่งนางสาวไทย ผมหมายถึงว่าตำแหน่งนางสาวไทยเนี่ยมีความหมายมากแค่ไหนครับสำหรับคุณปทุมทิพย์
ถามถาม ตำแหน่งนางสาวไทยก็
ครับมีความหมายมากแค่ไหนสำหรับ
เป็นการเผยแพร่ สาวงามของประเทศไทย ซึ่งไปแข่งต่างประเทศค่ะ
คุณปทุมทิพย์บอกว่า ตำแหน่งนางสาวไทยมีความหมายมากนะครับเพราะว่าเป็นตำแหน่งที่จะทำให้ ชาวโลกรู้จักนางสาวไทยมากขึ้นครับคุณปทุมทิพย์คงจะหมายความว่าอย่างนั้นครับขอบพระคุณมากครับคุณปทุมทิพย์ครับ ครับท่านผู้มีเกียรติครับคณะกรรมการก็คงจะ ใกล้ชิดกับ สาวงามทั้งห้าท่านนะครับ ผมขออภัยนะครับ ขออภัยนะครับ ครับ ผู้ที่ มอบรางวัลก็พร้อมกันทุกท่านแล้วนะครับ คราวนี้ เราจะ ทำการประกาศผลนะครับ รองนางสาวไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ เราจะประกาศผลโดยที่ เราจะมีรองนางสาวไทยนะครับสามท่านแรกนะครับ เราไม่ เราจะไม่ตัดสินว่าเป็นรองอันดับสี่รองอันดับสามรองอันดับสองนะครับเราจะตัดสินว่าสามท่านแรกเป็นรองนางสาวไทย ทั้งสามท่านนะครับ รองนางสาวไทยท่านแรกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้แก่ หมายเลข สองครับคุณพิษเพลินพงษ์เจริญครับพันทิพย์พลาซ่าเป็นผู้ส่งเข้าประกวด อีกท่านหนึ่งนะครับรองนางสาวไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้แก่ หมายเลข ยี่สิบเก้าครับคุณปทุมทิพย์ฉันทะครับ รองนางสาวไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด อีกท่านหนึ่งนะครับ ได้แก่ หมายเลข ยี่สิบแปดครับคุณวาสิทธิศรีโรฟุ้งครับ ครับเราก็ตื่นเต้นมากเลยนะครับเหลืออยู่สองท่านท่านหนึ่งก็จะเป็นรองนางสาวไทยอันดับหนึ่งนะครับ อีกท่านหนึ่งก็จะเป็น นางสาวไทยคนที่ยี่สิบสองของประเทศไทยนะครับประจำปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครับ รองนางสาวไทย อันดับหนึ่งประจำปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดได้แก่ หมายเลข สิบห้าครับ คุณวรัญญาวราพรครับนั่นหมายถึงนางสาวไทยประจำปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้แก่หมายเลขหนึ่งครับ คุณสาวินีประการนังนะครับ อายุ สิบเก้า ปี การศึกษา high school สรอนะครับ ภูมิลำเนาสมุทรปราการ ส่วนสัตว์นะครับ สามสิบห้า ยี่สิบสอง สามสิบห้า สูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตร เป๊ปซี่เป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณสาวินีประการนังนะครับ นางสาวไทยคนใหม่ของเราคนที่ ยี่สิบสอง ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครับ ขอเชิญรับรางวัลด้วยครับ
ชื่อเสียงเธอกว้างไกล เด่นเฉิดฉายด้วยความ
ขอเชิญรับรางวัลครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณสาวินีประการนังด้วยนะคะ
รู้คุณค่าแห่งเธอ เพราะตัวเธอคือกุลสตรี
ครับขอเชิญรับรางวัลจาก ท่านคุณหญิงพิมพาสุนทรางกูลนะครับ
สิ่งเหล่านี้ล้วนมีอยู่ในเธอ
เรียนเชิญคุณหญิงพิมพาสุนทรางกูลเป็น ผู้ขึ้นมามอบหัวมงกุฎเพชรนะคะ คุณหญิงมะลิมูลศาสาธรเป็นผู้สวมสายสะพายค่ะ คุณอำไพวันอุตโมทเป็นผู้สวมเสื้อคลุม พร้อมทั้งเรียนเชิญคุณอภัสราหงสกุลด้วยค่ะ
ครับ
คุณประกิตอุตโมทผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นผู้มอบถ้วยเกียรติยศให้แก่นางสาวไทยและรองนางสาวไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ เรียนเชิญคุณอนุศักดิ์รอดบุญมีจะเป็นผู้มอบรางวัลเงิน สองแสน บาทและกุญแจเมืองนะคะคุณประกิตอุตโมทผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีมอบถ้วยเกียรติยศ มิสเตอร์ไออิชิซาโตตัวแทนบริษัทโตโยต้ามอเตอร์มอบรถยนต์โตโยต้าโคโรล่าลิฟแบ็กค่ะ คุณสิริรัตน์ตันอุดมหัวหน้าสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มอบ